ความและอาจรวมไปถึงเหตุ ต่อไปนี้ เช่น
ไม่มีอะไรมาก
ไปเนี่ยไม่ไม่มีน้ำผสมเลยใช่ไหมไม่ไม่แห้วสิได้ได้ปลานะรอบก่อนก็ใช้ไอ้เมื่อยมือนี่แหละ
กินแล้วเหรอ นึกว่ากินแล้ว ไม่ไหวโอ้ปลาทูเลย สองตัวครับ <laughs> วันหลังหาไอ้ แต่มันก็ลั่น
ว้าวบรรยากาศร่มรื่นมากมากครับท่านผู้ชมครับ ถึงแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมต้อง สงสัยต้องกลับรถตรงนี้เอาแล้วก็ เอาท้ายไปทางนู้นนะ
เนี่ยถ้าไอ้ไอ้ข้าวไอ้กดมาเจอเนี่ย เนี่ยมันวันนั้นมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ ปลาปลาใหญ่มาเจอ ดูดูดิ ถ้าวัดเตะเตะ เขาเกี่ยวขนมปังไปด้วย ของเมื่อวาน
สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ช่องแมวกินปลา Channel ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมอยู่ แถวบ่อ ดูดทรายนะครับ บ่อดูดทรายเก่านะครับ แถวอำเภอบางบาลนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็วันนี้ผมมากับน้านายนะครับผม น้านายเชิญทางนี้หน่อยครับ
ดีครับ
นี่ครับ ก็ถ้า ท่านใดเคยชมคลิป เอ่อ อี พี ก่อนๆนี้นะครับ ก็จะเจอน้านายเนี่ยนะครับ ที่พาผมมาตก เริ่มเริ่มพาผมมาตกบ่อทรายนะครับ ก็ครั้งที่แล้วก็เป็น บ่อทรายแถว
บางบาท
บางบาลนี่ครับ แต่ว่าเป็นเป็นอีกบ่อหนึ่งนะ ไม่ใช่บ่อนี้นะครับ ผม ก็วันนี้ก็มาบ่อใหม่ เป็นครั้งแรกของผมอีกเหมือนกันนะครับ ผมก็ เดี๋ยว ผม ตอนเนี้ยผมผมตีเบ็ดไปหมดแล้ว ผมมามาเอาเบ็ดมาสี่คันครับผม แล้วก็ตีเบ็ดครบแล้วทุกคันนะ เดี๋ยวก็มา รอรับชมดูนะครับ ว่า จะได้ปลาไหมนะครับ ผมก็ปลาที่ผมมาตั้งแต่ผมมาเนี่ย ปลาก็ขึ้นตัวใหญ่ๆอยู่นะครับ แล้วก็ บ่อนี้ครับ เป็นบ่อมีเจ้าของนะครับ แต่เจ้าของเขาไม่ได้ห่วงอะไรนะฮะแต่ วันเนี้ย วันนี้เป็นวันที่สามสิบ เดือนแปดนะครับ ก็ เขาให้ให้ให้เปิดให้ตกเป็นวันนี้วันสุดท้ายนะครับ ผมก็เลยมามาลองดูนะครับ ก็เขาจะให้ปิด ประมาณสองสามเดือนนะครับ เพื่อให้ให้ปลาวางไข่ ก็ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
โอ้ฟังเสียงดิ
ทำไมสั่น
เตียง
โอเค
แป๊บเดียวหมดเลย
นะครับนายเอาขนมปังโยนไป ดูปลากระแห่มากินนะฮะเยอะมากเลยครับ
แป๊บเดียวเรากินจนหมดเลย ไว้ปลากินก่อนค่อยถ่าย มันก็ลั่น
นี่คือวิถีของคน ตกปลานะครับ ออกแนวออกแนวบ้าเลยมีลูกบ้าเยอะครับน้านายผมชอบเขาตรงนี้นะ ลุย ลุยทุกทุกหมายครับลุย แล้วก็ ที่โล่งๆเขาเขาก็มีให้ตีก็ไม่ตีนะครับก็ก็เดินลุย ลุยป่ามาตี เนี่ยครับ ผลงานน้านาย มีเยอะมากครับปลา เพราะว่าเขาลุยแบบนี้นี่เองนะฮะ อ้าว ตีอ้อยครับตีอ้อยตีอ้อย <laughs>
โอ้โหพันไปไกล ไงล่ะ ไปหมดเลย
<laughs>
กินแล้วเหรอ นึกว่ากินแล้ว ไม่ไหวโอ้ปลาทูเลย
สองตัวครับ
<laughs>
ปลาทู
วันหลังหาไอ้นั่นนะ วันหลังหาไอ้
ช่วงบ่าย บ่ายสามนะครับปลาปลาขึ้นดีมากเลยนะแต่ผม จับกล้องมาถ่ายไม่ทันนะครับ ปลาขึ้นคือ ไซส์ใหญ่มากอะครับสิบบวกเลยอะ ขึ้นทีนี้น้ำบานเลย สาเหตุของ ตากระตุก ยังไม่เป็นที่แน่ชัด แต่แพทย์สันนิษฐานว่า ความสัมพันธ์ การทำงานของสมอง ของการคุมควบคุมกล้ามเนื้อผิดปกติ เอาเอาแล้ว เป็นไรเนาะนี่ โดยอาการมักเกิดขึ้นจากความเครียด ผมไม่ได้เครียดนะหัวเราะตลอด การอดนอน เนาะมีผลนะเพราะผมทำงานกลางคืนด้วยเนาะ แล้วก็ บริโภคคาเฟอีน คาเฟอีนก็กาแฟเนาะกินวันละกระป๋อง ส่วนแอลกอฮอล์ อ๋อ คาเฟอีนหรือแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ ไม่น่าใช่เพราะผมผมไม่ทานเหล้า และอาจรวมไปถึงเหตุ ต่อไปนี้ เช่น การระคายเคือง ที่ตา เปลือกตาด้านนอก เปลือกตาด้านในล้า ก็ ท่านใดมีประสบการณ์เรื่องตากระตุกนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะผม ตาผมกระตุกมาสี่ห้าวันแล้วครับไม่ไม่รู้เป็นอะไร แต่เขาบอกว่าข้างขวา จะไม่ดีนะครับ ก็ก็อาจมีผลนะเพราะเมื่อวาน ตู้เย็นก็เสียแอร์ก็เสียกระจกรถก็แตกครับกระจกรถยนต์ก็ ไปเปลี่ยนมาใหม่หมดเลยพร้อมกัน ก็ นานายแซวว่านะนี่แหละครับเหตุผลที่ที่มันกระตุก
จะเสียตังค์
<laughs> อะไรนะจะเสียตังค์
จะเสียตังค์
<laughs>
เสียไปแล้วไง
ก็เลยมาตกปลาวันนี้ก็ตาก็ยังกระตุกอยู่เลยครับ สงสัยจะได้ปลาใหญ่อะผมว่า
อืม
แต่แต่แต่ที่มันค้านกันตอนนี้คือมันปลาใหญ่ไม่กินเลยเดี๋ยวตอนเนี้ย มาลุ้นกันต่อไปครับ กับ อ่าเมื่อกี้เกริ่นไว้ว่า เหยื่อเมื่อยมือได้ได้ได้มายังไงครับชื่อเมื่อยมือนี่นายอธิบายให้ให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับ
เหยื่อเมื่อยมือ
ทำไมทำไมถึงได้ชื่อนี้มา
ก็ไม่มีอะไรมาก ใส่น้ำน้อยๆ ตีไปแล้วให้มันละลาย ข้างล่างมันแตกตัว มันก็จะลอยขึ้นมา แค่นั้นเองครับ
อืมสาเหตุที่เมื่อยมือก็คือ
อืมไม่ต้องใส่
เหยื่อที่ผสมไปเนี่ยไม่ไม่มีน้ำผสมเลยใช่ไหมเราก็ต้องบีบแน่นๆเนาะ
ใช่ ก็ใส่อาจจะใส่ ทุกทีผมจะใส่กล้วยดอง แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวนี้กล้วยมันแพง
<laughs> อ๋อ
<laughs> กล้วย
ก็เลยก็เลยเป็นที่มาของเมื่อยมือนะครับเพราะ
ใช่
เหยื่อมันจะเป็นผงๆนะแล้วเรา
ทุกทีผมไม่เคยใช้น้ำมันนี่เลย
เพราะเหยื่อมัน
ผมจะใช้ใช้กล้วยดองแบบ หมักหมักไว้กล้วยเน่าๆอ่ะ
อ่า
แล้วก็เอาเอาน้ำกล้วยกล้วยดองมา
เนี่ย
มาผสม
เหยื่อมันจะเป็นร่วนๆผงๆนะครับตีตีปลาบอกก็ต้องตีเหยื่อเหยื่อเหยื่อฝุ่นเนาะ
ใช่ อืม
เหยื่อผง ให้มันแตกตัวได้ดี
ก็สูตรใครสูตรมัน
อ่าแต่ว่าสูตรนายเนี่ยผมผมรับประกันได้เลยว่า
เหี้ยว
อ๋อไม่แห้วสิได้ได้ปลานะรอบก่อนก็ใช้ไอ้เมื่อยมือนี่แหละ ก็ได้ปลายี่สกด้วยแล้วปลาสวายด้วย
พูดมากเดี๋ยวเขาจะ
ก็
เขาจะเกลียดเรา
<laughs> อ่าโอเคครับ ไปติดตามรับชมกันต่อฮะ มาแล้วครับผมนี่ ปลากิน ลอกไม่ดังเลยเนาะนายเนาะ
ครับ
นี่นายเดินไปเก็บเพื่อจะมาเช็คเปลี่ยนเหยื่อนะครับก็ได้ตะโกกใช้สวยๆมาอีกหนึ่งตัวครับโอ้ เออปลาที่นี่กินเบาครับผม แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่กว่านี้วิ่งปาดเลย เพราะว่านายเขามีประสบการณ์ ลอกออกหมดสปูลมาแล้วครับผม โอ้หมานจริงนะนายสุดยอดจริง ก็เหยื่อนะครับนี่เป็นเป็นเหยื่อสูตรอ่าสูตรเมื่อยมือ ม้วนให้อาหารปลานี่อยู่เอาขนมปังโยนให้ปลากระแหครับ คันนายลั่นแล้วครับผม อ่ามาแล้วครับปลาตัวที่สองครับตะโกก
มันกินน่าจะตะโกกน่ะ
โอ้ไม่อยู่หรอก
ฮะ ใช้เบ็ดเบอร์ใหญ่ป่ะ เซ็งเลยอย่างเงี้ย
ถ้าอยู่ก็ตัวน้อยมาก
<laughs>
อยู่อยู่อยู่ปลาตะโกกน้อยอ่ะ
อ่า <laughs>
กระมังครับ
ใส่งามๆครับ
ไม่แห้วแล้วครับแบบนี้
ปิดเลยนะ
เนี่ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว น้ำบานเลยครับตัวนี้ปลากายฮะ
ตกชิ่งหลิวเนี่ย
นี่ครับโอ้โหถ้าเอาชิงหลิวมานะครับน่ารับรองได้ตัวแน่นอนนะปลากระแหนะ ตัวก็ สามสี่นิ้วนะครับผมดูจากที่สังเกต ดูครับปลาเยอะครับปลากระแหฮะเยอะมาก ครับผมเดี๋ยวตอนนี้ เป็นเวลาสี่โมงครึ่งนะครับ อากาศมันเริ่มครึ้มนะ เดี๋ยวฝนตกแล้วรถจะออกไม่ได้นะครับ ผมกับน้านายก็ ทยอยเก็บอุปกรณ์กันแล้ว ก็วันนี้ ถือซะว่าผมพามาชมบรรยากาศแล้วกันนะครับ เพราะว่า ปลาปลาใหญ่ไม่ได้เลยนะครับ ได้แต่พวกปลากระมังตัวสี่นิ้ว แล้วก็ปลาตะโกกนะครับ สี่ห้าตัว ก็อยู่ในกระชังครับ ยังไม่ได้เอาขึ้นเลย แต่ว่า เก็บอุปกรณ์ก่อนนะ เพราะ มันมันครึ้มนะเดี๋ยวฝนตกแล้วก็ ทางเข้ามัน ถ้าทางเข้ามันแฉะมันจะติดนะครับ มันมันมีหล่ม มีรอยรถเก่าๆอยู่ที่เขามาติดไว้ฮะ เดี๋ยวถ้าฝนตกแล้วน้ำขังอ่ะ ผมจะออกไม่ได้รถผมอ่ะ ก็โอเคสำหรับวันนี้ ผมกับน้านายต้อง ขอตัว เก็บอุปกรณ์กลับบ้านก่อนแล้วครับ ก็เดี๋ยว พอดีเจ้าของเจ้าของบ่อเขาเดินมาหาด้วยนะครับ มามาบอกว่าบ่อปิดแล้วนะครับ บ่อปิดวันนี้วันสุดท้ายก็คือ ถ้า น้าๆเห็นคลิปผมชมชมคลิปผมเนี้ยคลิปวิดีโอเนี้ยนะครับ ก็ หลังจากหมดฤดูวางไข่ครับเขาก็จะเปิดให้ตกเหมือนเดิม แต่ตอนนี้เขาก็บอกขอปิดก่อนสักสองสามเดือนนะครับ บ่อนี้เขาเขาไม่ได้ห่วงเลยนะครับผมแต่ว่าก็ ดูแลเรื่องความสะอาดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมมาผมมานะ ก็ <laughs> ขยะผมผมเอากลับอยู่นะ แต่ว่าเนี่ย เนี่ยมันมัน มันมีอยู่ก่อนแล้วนะครับ ก็รบกวนให้เก็บกันด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว หมายดีๆหมายฟรีแบบนี้ครับ จะจะไม่มีให้เราตกกันกันอีกนะครับ ก็อันนี้ของที่ผมเอามาเนี่ยเดี๋ยวผมก็ จะเคลียร์เอากลับ เอากลับไปทิ้งข้างนอกนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ สองพันเก้าร้อย ซับนะครับ ที่ติดตามผมมาตั้งแต่ผมทำ คลิปแรกเลยครับ ที่ทำมาแบบอะไรไม่รู้มั่วๆไปก็ ก็ก็ ผมก็จะพยายามปรับให้มันดีนะครับผมก็
มันก็จะมั่วต่อไป
อ่า อยากให้ผมตกปลาอะไรหรือว่า แบบไหนอะไรยังไงนะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ผมก็พยายาม จะจะทำ ตามคำขอนะครับ ก็จะพยายามสรรหา แล้วก็จะพยายามปรับปรุงคลิปให้มันดีขึ้นนะครับผม โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วผม ขอเตรียมตัวกลับก่อนแล้วนะครับผม สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม เนี่ยถนนถนนดู มันเป็นถนนดิน ดินเหนียวนะครับ ถ้ามันฝนตกอ่ะ มันจะออกไม่ได้ครับ โอเค แล้วพบกันคลิปหน้าครับ